สวัสดีค่ะ แม่เหน่งบ้านดินpoommaneeค่ะ วันนี้แม่เหน่งจะ มาพูด เรื่อง บ้านดินกับปลวกค่ะ วันนี้เอา3เหตุผล 3 วิธีป้องกันมาฝากเพื่อนๆนะคะ เหตุผลที่1ค่ะ ปลวกกับบ้านดินค่ะ บ้านดินเนี่ยค่ะ เป็นบ้านที่ส่วนมากใช้วัสดุธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงหลังคาหน้าต่าง โดยมากก็จะเป็นไม้ใช่ไหมคะ ปลวกเขาก็จะทำอุโมงค์เพื่อที่จะ ไปหาอาหารค่ะ ขึ้นไปหาอาหาร ก็จะทำให้บ้านดินเสียหายนะคะเนาะ แต่ก็มี บางท่านนะคะ อย่างฝรั่งที่เคยมาเรียนรู้ที่บ้านดินเนี่ย เขาบอกว่าปลวกเมืองไทยเนี่ยดุค่ะ ปลวกที่ไหนก็คงดุหมดนะคะเนาะ เขานำเสนอว่าไม้สนค่ะ ไม้สนเนี่ยเป็นไม้ที่ มีน้ำมันในเนื้อไม้ค่ะ เขาบอกว่าลองเอามาทำโครงหลังคา แต่บ้านเราก็ไม่ได้มีไม้สน แต่ก็เอาไว้เป็นทางเลือกค่ะ เผื่อบางท่านมีนะคะเนาะ แต่ข้อยกเว้นจริงๆสำหรับปลวกกับบ้านดินก็น่าจะเป็นโครงหลังคาเหล็กนะมั้งค่ะเนาะ น่าจะสะดวกที่สุดค่ะ ข้อที่2ค่ะ ความชื้นกับปลวกค่ะ ปลวกนะคะ ใช้น้ำเป็นตัวช่วยในการสร้างรังนะคะ ถ้าเรากำจัดความชื้น ไม่ให้ขึ้นมาที่ผนังดินได้ ก็จะเป็นการกำจัดตัดวงจรปลวกได้นะคะเนาะ ข้อที่3ค่ะ ข้อนี้ง่ายๆเลยค่ะ ง่ายๆก็คือว่า บ้าน ดินที่ไม่มีคนอยู่นะคะ ปลวกชอบไปขึ้นค่ะ เหมือนบ้านพี่สาวในสวนpoommaneeเราเนี่ยค่ะ มีอยู่2หลังค่ะ บ้านของพี่สาวเขาไม่มีคนอยู่ค่ะ ปลวกก็จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเลยค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าปลวกค่ะ ชอบความเงียบสงบค่ะ ปลวกไม่ชอบเสียงรบกวนค่ะ ไม่ชอบมีเสียงรบกวนนะคะ เขาก็จะเต็มที่เลยค่ะ ทำมาหากินกันอยู่นั่นเลยค่ะเนาะ อันนี้เอาแนวโบราณมาฝากนี่ค่ะ ภูมิปัญญาค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ เขาบอกว่าให้ติดกังสดาลค่ะ ไว้ในจุดที่เราคิดว่าปลวกจะขึ้น หรือว่าติดทั่วๆไปเลย กังสดาลคืออะไร คือระฆังล่ะ กระดิ่งลมนะคะ เวลาเขากระทบกับลมหรือเราเคาะเราตีมันก็จะดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะเนาะ อันนี้กังสดาลเนี่ยเป็นวัตถุมงคลนะคะ เขาก็จะมีพลังในตัวอะไรประมาณนั้นนะคะ ค่ะ ก็ พอเสียงกังสดาลดังนะคะ ปลวกเขาก็จะไม่ชอบค่ะ ถือว่าเป็นเสียงรบกวนเขาค่ะ ไม่สงบค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟัง ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ เราไม่ควรที่จะปล่อยบ้านให้ร้างนะคะ ควรที่จะหมั่นเข้าไปทำความสะอาด อย่างมี กองหนังสือกองเศษไม้อะไรที่ปลวกชอบค่ะ กำจัดออกไปก่อนนะคะเนาะค่ะ ก็ อันนี้ก็เปื่อยๆคร่าวๆไปค่ะ วิธีการป้องกันจริงๆค่ะ3ข้อค่ะ ข้อที่1ค่ะ เทคอนกรีตค่ะ ก่อนที่จะสร้างบ้านดินเทคอนกรีตค่ะ สูงมาจากดินประมาณ1ฟุตค่ะ เทให้รอบๆตัวบ้านเลยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ความชื้นขึ้นมาค่ะพอความชื้นไม่ขึ้นมาปลวกก็ธรรมชาติของปลวกก็จะไม่อยู่อาศัยนะคะ เขาก็จะไม่อยู่อาศัยไม่ได้ เราก็ตัดเส้นทางลำเลียงเสบียงของเขาไว้แต่ต้นลมนะคะ ค่ะ วิธีป้องกันข้อที่2นะคะ ก็คือ ปูค่ะ ปูพลาสติกดำค่ะ พลาสติกดำที่เราซื้อตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วๆไปนะคะ ปูพลาสติกดำที่พื้นดินก่อนที่เราจะเทคานค่ะ เทคานหรือเทพื้นน่ะ ปูพลาสติกดำไปให้ยาวออกจากผนังไปประมาณ1เมตรนะคะ เพื่อที่จะป้องกันความชื้นขึ้นมานะคะ พลาสติกดำก็ขายตามร้านวัสดุก่อสร้างประมาณ 80 ถึง 100 บาทนะคะ คลี่ออกมาก็จะมีประมาณ 3-4 เมตรก็ซื้อมาเลยค่ะ คุมค่ะ ก็คือเหมือนกับเวลาที่เขาปูไม่ให้ความชื้นขึ้นมาที่บ้าน หรือว่าปูโกดังอะไรประมาณนะคะ ใช้พลาสติกดำช่วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ วิธีป้องกันวิธีที่3ค่ะ ก็คือวางท่อกำจัดปลวกค่ะ ก็จะวาง4มุมของบ้าน หรือว่าบริษัทกำจัดปลวกเขาจะมาจัดการนะคะ จะวางท่อโดยเติมน้ำยาทุก6เดือนค่ะ แต่อันนี้มีค่าใช้จ่ายค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 300-500 บาทนะคะ 6 เดือนนะคะ แต่บางท่านก็ไม่ปลื้มค่ะ ไม่ปลื้มกับสารเคมีไงคะ เราก็หาวิธีเลือกใหม่ค่ะ โดยใช้สมุนไพรค่ะ เช่นใบสัก ใบขี้เหล็ก ใบแก่ๆ ข่า อย่างเงี้ยค่ะ ก็เอามาทำมาต้มค่ะ หรือว่าจะใช้วัสดุที่มีในครัวเรือนค่ะ ก็เช่นเกลือ น้ำ ยาฉุนเอามาผสมกับสารจับตัว เช่นพวกผงซักฟอก น้ำยาล้างจานนะคะ ก็จะมีสูตรค่ะ เอาไว้ไล่นะคะ เอาไว้ไล่ปลวกค่ะ ไล่มดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ได้ค่ะ ค่ะ สรุป ไม่ว่าจะบ้านดินบ้านปูน หรือบ้านไหนๆ ก็ล้วนแต่มีปลวกค่ะ ก็เอาเหตุผลและวิธีป้องกันไปลองปฏิบัติใช้ดูว่าควรจะใช้ข้อไหนนะคะ ก็คลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืม กดถูกใจ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้แม่เหน่งคนบ้านดินpoommanee คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ